สวัสดีค่ะหญิงนะคะ อยู่ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะรถสีแดงนะคะที่อยู่ข้างๆหญิงนี้นะคะ จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ 857,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์จะเป็น 2002 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมกันนะคะ ว่าคันแดงเนี่ยค่ะ เวลาแต่งขึ้นมานะ จะสวยจะเท่ขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ตัวนี้หญิงก็จะติดเป็นสกู๊ปให้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ สลับด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวแรดตรงกลางก็จะเป็นสีแดงนะคะ ตรงตัวแรดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเป็นสีแดงก็สามารถเลือกเป็นสีอื่นได้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าชุดแต่งตัว F150 นะคะ ใส่เป็นชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ก็จะมีกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ Ford เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ จะได้เข้ากันกับสีรถนะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมให้ด้วย ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกันชน F150 นะคะ จะมีเป็น กันชนแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็ชายกันชนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เรียกได้ว่าชุดแต่งตัว F150 ตอนนี้ลูกค้านิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เวลาแต่งขึ้นมาก็จะดูสวยดูเท่ดูดุดันอย่างมากเลยนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นไฟตัว C แบบนี้นะคะ จะเป็นไฟหรี่นะคะ เป็น LED ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น XLT เนี่ยเขาก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาจากโรงงานแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักได้เลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของรุ่น XLT ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จะได้ชุดแต่งของเรานะคะ ดูสวยดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านข้างก็จะมีที่ทำเพิ่มเติมมาเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นทรงเรียบสีดำด้านนะคะ ตัวซุ้มล้อก็ไม่ได้เจาะตัวถังเลยนะคะ หญิงมีกิ๊บล็อกล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ซีลงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ไล่มาที่ล้อแม็กกันบ้างนะคะ ตัวล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ตัวยางเนี่ยจะเป็น Monster AT3 นะคะ ยางจะเป็นยาง all terrain ค่ะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ สียาง 265 70 R16 นะคะ ตัวนี้จับคู่มากับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเป็นลายใหม่ล่าสุดจากของ Oasis เลยนะคะ แม็กจะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ตัวนี้สวยแบบนี้เลย ตัวนี้ลายใหม่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ก็เข้ากับสีรถได้อย่างลงตัวเลย สำหรับรุ่น XLT นะคะ ตัวแก้มข้างจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงาน แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับรุ่น XLT แล้วก็มือจับขนาดใหญ่สีดำค่ะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถได้นะคะ กันรอยเล็บข่วนได้นะคะ แล้วก็ติดตั้งฟิล์มให้ลูกค้าเป็น 60% รอบคันนะคะ ฟิล์มที่ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมเลย ตัวนี้รับประกันถึง 10 ปีเลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถ ในที่ร้อนๆกลางแดดนะคะ ก็สามารถที่จะลดกระจกลงมาได้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยระบายอากาศทำให้ห้องโดยสารเราไม่ร้อนนะคะ พร้อมทั้งด้านบนนะคะ เพิ่มเติมเป็นราวหลังคาสีดำให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของรถนะคะ หญิงก็ติดตั้งเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นกราฟิกนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger สีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีรถนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกแบบเลือกลายของสติกเกอร์ได้นะคะ หญิงมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัว ฝาถังน้ำมันเนี่ยก็ยังครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเปิดปิดฝาถังน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ตัวหลังกระบะเนี่ยก็ยังใส่เป็น liner ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาใส่ของหรือขนของหลังกระบะนะคะรถเราจะได้ไม่เป็นรอยด้วย พร้อมทั้งไฟท้ายนะคะ ก็ยังครอบ ไฟท้ายเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ สีดำด้าน แล้วก็ตัว เบ้ากันรอยค่ะ ด้านท้ายเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จะเป็นทรงปลายดาบนะคะ สำหรับรุ่น XLT นะคะ กันชนท้ายจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย จะเป็นทรงห้าง จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ 087 นะคะ 679 5969 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าแบบนี้หญิงก็แจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ค่ะ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยทางประกันภัยเขาก็จะเคลมเป็นชุดแต่งเท่ๆเหมือนเดิมแบบนี้ให้เลยนะคะหญิงมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ